สวัสดีลูกค้าจังหวัดตากนะครับ พัดลมพัดแรงไปหน่อยนะครับ มาต่อกันที่ part 2เลยนะครับผม ประกอบใส่เคสเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ขออนุญาตเปลี่ยนการ์ดจอเป็นตัวใหม่นะครับผม เพราะว่าไอ้ตัวเก่า ภาพมันแตกนะครับ พอเข้าเมืองอ่ะ ตอนอยู่ในป่า มันภาพไม่เป็นไร แต่พอตอนเดินเข้าไปในเมืองอ่ะ ภาพมันแตกนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนการ์ดจอตัวใหม่นะ เป็นตัวนี้ เอาเฮ้ยมืดตึ๊บเลย เป็นของ AMD ATI นะครับผม HD 4350 นะครับผม เล่น WarZ ได้เหมือนกันแหละ แต่ก็ไม่ถึงกับเลื่อนอะไรมากมายนะครับ ก็ตามราคานะครับ ตามราคาตามสเปค เริ่ม โอ้โห อ่ะ มา เล่นกันต่อ ซอมบี้อยู่หนใด ซอมบี้อยู่ที่ไหน ไม่ได้ถึงกับลื่น แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะ เล่นได้ ถ้าไม่ซีเรียสนะครับ ถ้าอยากจะให้มันลื่นๆกว่านี้ก็ไปเพิ่มการ์ดจอเอา การ์ดจอที่มันแรงกว่าตัวนี้นะครับ พัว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 หัวแตกหัวแตกเอาพัวพัวพัว พัวพัวพัวมีซอมบี้ตัวอื่นไหมเนี่ยนั่นกูเจออีกแล้ว โอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวเอาเฮ้ย ซวยแล้วกู <laughs> ทำไมมันมาหลายตัวจังอะ มาทีละตัวสิเฮ้ย กูก็ตายสิอย่างเงี้ย โอ้โหเป็นฝูงชิบหาย กูนี่ก็ละ กูขึ้นเขาเลย <laughs> มันตามมาไหมวะ มันสุดขอบเขตของมันแล้วใช่ไหม สุดขอบเขตของมันแล้ว มึงเสร็จกูแล้วทีเนี้ย มึงวิ่งมาได้แค่นี้ใช่ไหม สุดเขตของมึง อ้อ ชิบหาย มันยังทำร้ายเราได้อีก ซูมใกล้ๆ ฟาดตรงหัว เน้นตรงหัว เน้นตรงหัว ไอ้ผีซอมบี้ทั้งหลาย อือหือ มึงเป็นฝาแฝดกันใช่ไหมเนี่ย <laughs> หน้าตาแต่งตัวเหมือนกันเลย โอ้ ตัง ได้ตังเพียบเลย ได้น้ำด้วย 3 รักษา 4 อ๋อ 4 ขออีกที อ่ะ มาเลย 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 อะพัว พัว พัว อะพัว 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 พัว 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 นี่ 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 รู้สึกพายุฤดูร้อนจะมาอีกแล้วนะ ได้ยินเสียงลมพัดแรงแล้ว อื้อหือ อะพัว พัว พัว อะพัว พัว อะพัว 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 พัว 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 การ์ดจอที่เสียเนี่ยแม่งไม่ยอมให้เปลี่ยนด้วยเจ้าของร้านอะ เจ็บใจชิบหายเลย มันบอกว่าต้องเกมเนี้ยต้องใช้สเปคการ์ดจอสูง ทุเรศ ไอตัวเนี้ยสเปคไม่ได้สูงเลย แค่1กิกก็เล่นได้แล้วแหละ มันบอกว่าการ์ดจอต้องใช้2กิก 2กิกบ้านมึงสิ การ์ดจอมึงเสีย แล้วก็หาข้ออ้างนู่นนี่นั่น ชิบหายเลย เนี่ยการ์ดจอสเปคต่ำกว่ามันยังเล่นได้เลยเนี่ย การ์ดจอมึงอ่ะเสีย โอ้เจ็บใจเจ้าของร้านหลอกขาย แต่ก็ช่างมันเถอะ จำไว้เป็นบทเรียนนะครับ มาเล่นกันต่อ นี่ผมโดนโกงแล้วเนี่ย แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวซอมบี้มันแห่มาแดกผมนะครับ โอเค จบ part 2ไว้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวไปรีวิว ดูรีวิวเครื่องคอมของลูกค้าท่านอื่นต่อนะครับ